เป็น อ่าเป็นมะเร็งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม
เคสอยู่ที่ระดับขั้นที่สามค่าเลือด ห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
ค่าของเลือดนะห้าร้อยเก้าสิบ แต่ทีนี้อ่าเป็นที่ตับนะครับ แต่ทีนี้อาจารย์หมอที่ โรงพยาบาลรามคำแหงเนี่ย เขาให้ผมคีโมกับฉีดสี นะแต่ผมไม่ฉีด ทีนี้ก็ก็รับคำ แนะนำจาก น้องๆแล้วก็ของท่านเอของเอสดีพี่พาเนี่ย ให้กินผลิตภัณฑ์เนี่ยแต่ผมไม่กิน ยังไม่เปิดใจกิน ทีนี้มันเป็นหนัก มันปวดมันอะไรอย่างเงี้ยมาก ก็เลยตัดสินใจมากินดู พอกินดูแล้วมันอาการที่มันแน่นมันจุกมันเสียดแล้วมันปวดมากที่สุดเนี่ย อาการพอกินเข้าไปแล้วประมาณ หนึ่งขวดแรกมันก็อาการมันก็ดีขึ้น อาการดีขึ้นค่าเลือดก็เริ่มจากห้าหกร้อยมันก็ค่อยๆลดลงมา ผมกินอยู่ประมาณห้าขวด นะฮะอาการก็ดีดีดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยแต่ว่าผมผมไม่ได้กินสิบหยดนะฮะผมกินประมาณสามสิบขวด
สามสิบหยดต่อครั้ง
ต่อครั้งเหรอฮะ
ต่อครั้งคือเทเลยไม่ได้ไม่ได้หยดนะฮะคือบีบเลย
อ๋อเทอ๋อบีบไปเรื่อย
บีบเลยจวดจวดเลยแล้วก็อ่าคือขวดนึงผมกินอยู่ประมาณสี่วันขวดใหญ่
อืม
ๆอืม
นะ แล้วก็ ผมกินตอนเนี้ย อ่า ก็ไปตรวจใหม่ที่โรงพยาบาลรามคำแหงเอ้ย ค่าเลือดผมมันลดจาก ห้าหกร้อยเนี่ยมันเหลืออยู่สี่ร้อย แล้วผมก็กินต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆผมกินเดือนนึงห้าขวด แต่ผมไปหาหมอครั้งนึงมันสองสามหมื่นนะ
อ๋อ
แต่ผมกินเอโดซีอ่ะขวดละหนึ่งพันหนึ่งร้อยเนี่ยก็เดือนห้าขวดก็คือห้าพันห้า
ห้าพัน
อืม
แล้วทีนี้ตอนเรากินเราไปนั่นไปนี่มันก็ดีขึ้นดีขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้นค่าเลือดก็ลดน้อยลงมาลดน้อยลงมาตอนนี้ก็ไม่มีแล้วครับ
อือหือ
ก็
มะเร็งตับ
ครับที่ตับ
พอดีวิมีเคสไง เอ่อมีเคสเป็นมะเร็งตับก็เลยอุ้ยเดี๋ยวถ้าเจอป่าโชคหนูจะรีบ
ครับ เออได้ได้อันนี้ดีแล้วครับดีแล้วครับจากสี่สิบเอ็ดโลตอนนี้ห้าสิบเจ็ด
มาถามให้ ค่ะ
นะห้าสิบ
เป็นบุญเดินมาเจอพอดี <laughs> ขอบคุณป่ามากนะคะ
ขอบคุณครับ